ถ้าคบก็ต้องเปิดสิคะคบก็เปิดกันเลยผู้หญิงเราเนี่ยนะเทสมันไม่มีเปลี่ยนหรอกค่ะ
เอ อ
แล้วนนกุลอายุ20กว่าแอป40กว่า เป็นคู่จับมือบางคนก็บอกไม่เห็นได้ไม่เห็นได้หนูคู่จับมือค่ะลูกพอเราเจอชุดเขาเรียกว่าพระแม่ธรณีบีบมวยผมไปเสร็จปั๊บทุกขนล่วงหมดเลยรุ่นนี้ไม่น่าพลาดนี่เด็กยังไม่18หนักอีก17โอ้ยหนักหนักคดีนี้หนักรัดยาวิลเลจพักยาว
เอาละค่ะก็นักข่าวรุมไมค์กันเลยค่ะกับแอปทัศออนก่อนหน้านี้พี่เต๋าพูดเองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่พี่เต๋าที่พี่แอฟจะคบเด็ก
เอ้า ถ้าคบก็ต้องเปิดสิคะคบก็เปิดกันเลยคือคนเราเนี่ยนะคะถ้าคนเราคบเนี่ยก็ต้องเปิดตัวน้องๆนักข่าวลูกๆเนี่ยเขาบอกว่าที่เขาเล่นกระแสข่าวเนี่ยเพราะยอดเขาขึ้น
เอาหรอ
เขาก็เลยเล่น
ไม่แล้วมันจะเป็นไปไม่ได้เลยเหรอคะที่นนกุลจะคบกับแอปทัศออน
คือแอปเนี่ยพี่เคยเจอเขาในรายการนั่นแหละไปขายของก็เจอเขา
แม่รุ่นเดียวกันเหรอคะขอถามก่อน
ใช่
ฮะ
รุ่นเดียวกัน
พี่เต๋ากับพี่แอฟรุ่นเดียวกัน
แอปเรียนจุฬา เพราะนั้นแม่ฝึกงานอยู่ไอทีวีแล้ว
อ๋ออยู่ไอทีวีแล้ว
แอปก็ยังอยู่จุฬาแล้ว
แล้วทำไมแม่ถึงมั่นใจตอบไปเมื่อคลิปที่แล้วบอกว่าแอฟเขาชอบคนในเครื่องแบบเขาชอบคนที่อายุมากกว่า
แฟนคนแรกเขาก็หมดอ๋อตัวใหญ่
ค่ะ
นะคะตัวใหญ่เป็น
แล้วหมดจากหมดอ่อนแล้วใครต่อ
ตำรวจ พอมาคนที่สองก็สงกรานต์เตชะณรงค์ก็ตัวใหญ่
ก็ตัวใหญ่
แล้วตัวใหญ่ก็
แล้วเขาจะชอบคนตัวเล็กบ้างไม่ได้หรอ
ตัวใหญ่แล้วก็เป็นตำรวจนะคะผู้หญิงเราเนี่ยนะเทสมันไม่มีเปลี่ยนหรอกค่ะ
เอ อเขาอาจจะกินเกาหลีมันก็ได้
จะเป็นเกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้เนี่ยนะคะยังไงเนี่ยนะคะก็ถามเขาแล้วเขาบอกเขาไม่
มันเป็นไปไม่ได้เลยเหรอคะพี่เต๋ากับนนกุลเพราะว่านนกุลก็ดูออกหน้าออกตาอยู่นะ
ที่นักข่าวเขียนเชียร์ไปถามมาแล้วบอกว่ายอดเขาขึ้น
อ๋อก็คือว่าแม่จะพูดว่าที่เขาเชียร์กันเล่นกันเพราะว่ามันได้กระแส
ยอดเขาขึ้นยอดเขาขึ้นพอเล่นข่าวแอป
มันจริงเหรอพี่เต๋าเอาจริงๆ
กับนนกุลเนี่ยยอดเขาขึ้นเขาบอกฉันเองแต่ถ้าถามฉันเนี่ยนะคนวัยเนี้ยแล้วผ่านชีวิตครอบครัวมาขนาดนี้แล้วเลิกกับสามีมาแล้วแล้วเขามีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมันจะต้องคิดมากกว่าเดิมแล้วนนกุลอายุ20กว่าแอป40กว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครไปเปิดตัวแฟนในงานศพหรอกค่ะใครจะมานั่งเปิดตัวแฟนในงานศพแล้วแฟนไม่ใช่แฟนธรรมดาแฟนเด็กด้วย20กว่ากับ40จะบ้าเหรอ
แม้แต่
ถ้าใช่ทำไมไม่พูดถ้าใช่ก็ต้องพูด
เดี๋ยวรอดูต่อไปละกัน
ถ้าใช่ก็พูดมาเลยไม่ใช่มันอมพนำอย่างนี้ถ้าใช่ก็พูดมาเลย
แต่หนูว่าใช่เพราะว่า
ไม่ใช่เธอ
ลูกเล่นแปลกๆดูแบบนี้
ไปเห็นภาพในงานศพแล้วก็คิดว่าเขาเป็นแฟนกันจะบ้าหรือใครจะไปเปิดตัวแฟนในงานศพพ่อตัวเอง
แม้แต่เขาคนที่เป็น ไม้คนที่เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเขาจะมาช่วยรับแขกดูแลแขก
เธองานศพพ่อฉันเพื่อนฉันมาช่วยกันเต็มไปหมดเลยไม่งั้นก็เป็นผัวฉันงานทั้งงานนะสิ
เอาละ เอาละ
โอ้
ก็อยาก confirm นะว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ผลการคาดหวังของพี่เต๋าเขาบอกว่าพี่เต๋าบอกว่าเข้าลึกแล้วก็จับมือแน่นอนเป็นอย่างที่พี่เต๋าพูดเลย
มาเราบอกมงสาม
มงสามมาแน่
เป็นคู่จับมือบางคนก็บอกไม่เห็นได้ไม่เห็นได้หนูคู่จับมือค่ะลูกคู่จับมือก็หมายความว่าลุ้นว่าจะที่1หรือที่ 2มันก็หมายความถ้าเป็นหมอดูก็
ค่ะ
90% ค่ะ
เออ
น้องสวยมาก
สวยมากพี่เต๋าประทับใจหรือว่าชอบชุดไหนมากที่สุดแบบมีแบบทั้งพีริมชุดราตรีราตรีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
สวยมาก ชุดประจำชาติเดินออกมาแล้วแบบโอ้ยหยอเอาง่ายๆนะประกวดที่อเมริกากลางเราก็จะเห็นขนนกขนห่านขนหมีขนแมวเต็มไปหมดใช่ไหมพอเราเจอชุดนะคะ
อ่า ค่ะ
ชุดเขาเรียกว่าพระแม่ธรณีบีบมวยผมไปเสร็จปั๊บ
โอ้โห
ทุกขนร่วงหมดเลย
เออ
คือนี่คือชุดประจำชาติของจริงตอนกำลังจะบีบมวยโอ้ยบีบมวยผมนะอุ้ยขนลุกอะลำแล้วบีบมวยผมแล้วฝรั่งอะฝรั่งลาตินนะฝรั่งอเมริกากลางนะแล้วก็ฝรั่งปกติอ้าปากกันหมดเลยอะ
present เนาะ present เออ ค่ะ
แล้วทุกคนก็ เหมือนต้องมนอะ
อ่า
แล้วลูกๆกระเทยนะในไวรัลนะกรี๊ดกรี๊ดุ
ส ด
กระเทยเนี่ยถ้าไม่ถูกใจจะไม่กรี๊ดเพราะว่ากระเทยเตรียมติอยู่แล้วกระเทยไทยไม่เคยพอแต่ว่างวดนี้ออกมาแล้วกระเทยบอกว่า
ๆอ่า ชมหมด
กราบแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจนะเราไปดูประวัติของนิคารากัวนะไปดูนะพี่จะบอกให้นะเขาเป็นคนน่าสงสารนะเงินรางวัลมิสยูนิเวิร์ส8ล้านนะ
หรอ
มากที่สุดมิสไหนก็สู้ไม่ได้นะคะ
เออ
8ล้านนะคะส่วนแอนโทเนียเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเนี่ยจะได้มากกว่า8ล้านเท่าที่ทราบมาพี่ชูชัยมอบเครื่องเพชรให้แล้ว1เซตแล้วก็ดร.น้องมิสเอิร์ธมอบเครื่องเพชรให้อีก1เซต
หา
ถูกต้องค่ะ ในฐานะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยคู่นี้เขาไม่ใช่
หรอ
top นะคะเขาคือคู่จับมือหยุดโลก
และอย่างนี้คือการค้นหาคนต่อไปที่จะส่งเนี่ยถือว่าเป็นการบ้านยากไหมครับพี่เต๋า
ยาก
ยากเลยเหรอ
ยากทำไว้สูงเกิน
อืม
ทำไว้ติดเพดานขนาดนั้นแต่มันก็ต้องค้นหาและเชื่อว่าเด็กเก่งๆแบบแอนโทเนียมีเยอะและเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีแล้วนางงาม
ค่ะ
import จะมาอีกเยอะ
เขาบอกว่าตอนนี้โคราชเต็มตัวแล้วปิดจังหวัดเลย
ผู้ว่าราชการปิดจังหวัดแล้วค่ะ
อย่างจึง
อย่างจึ้งเพราะว่ามันเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมันคือซอฟต์พาวเวอร์มันซอฟต์พาวเวอร์ตั้งแต่ชุดประจำชาติการได้ไปจับมือคนมันจะมองว่าประเทศนี้มีอะไรทำไมชุดเป็นอย่างนี้ทุกคนอยากจะมาดูโฟกัสว่าประเทศไทยมันคืออะไรแล้วมีคนไปถามแม่ปุ้ยเยอะมากเรื่องพระแม่ธรณีบีบมวยผมว่าเขาคือใครมันคือซอฟต์พาวเวอร์
เอาละค่ะจากกรณีค่ะที่พี่สมรักคำสิงห์ที่ข่าวโด่งดังเลยเมื่อวานค่ะพี่เต๋าค่ะเห็นข่าวแล้วน้องเป็นยังไงบ้าง
ตกใจ
ตกใจอะไรพี่เต๋าไม่น่าตกใจนะ
ว่ารุ่นนี้ไม่น่าพลาด <laughs> ไม่น่าพลาดแก่รุ่นนี้ไม่น่าพลาดเลยนะคะเพราะว่าอายุเยอะแล้วแล้วก็ยังไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์อีกมาเจอเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ หรอ แล้วทางกฎหมายพี่เต๋าได้คุยเพราะเห็นพี่เต๋ามีเพื่อนที่เป็นทนายหลายคน
ทนายดังหมดเลยทนายดังทุกคนบอกเหนื่อย
เหนื่อยเพราะอะไรยังไง
ทนายก็โดนคดีนี้ลาดยาววิลเลจทุกคน
หรอ
ไม่มีใครรอดคดี
ถึงเด็กสมยอมก็โดนเหรอคะพี่เต๋า
มีโดนหมด15 15นี่หนักสุดนี่เด็กยังไม่18หนักอีก 17อีก2เดือนเด็กจะ18ไม่โอ้
หนักอีก
ยหนักหนักคดีนี้หนักสู้ก็เหนื่อย
ค่ะ สู้ แล้วถ้าแบบ
เพราะว่ามีทุก
เกลี่ยกันล่ะคะพี่เต๋า
หลายคนเคยเล่าให้ฟังทนายบอกเลยสู้ทุกเนี่ยกรณีเหมือนสมรักเลยสู้สุดท้ายคือ
ลาดยาว
รัดยาวรัดยาววิลเลจพักยาว
เหมือนตอนนี้ก็โดนโยงกันไปหลายประเด็นนะคะพี่เต๋าว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องผับก็ดีที่ปล่อยให้อายุเด็กไม่ถึง20ปีเข้าหรือว่าปลอมบัตรประชาชนต่างๆใดๆ
เท่าที่ติดตามข่าวไม่ได้ปลอมเด็กก็เอาบัตรนั่นแหละให้ดู17 17ไม่ใช่คนเดียวนะ
ค่ะ
4 คน
ทั้งแก๊งเลย
ทั้งแก๊ง4 คนเขาเข้าได้หมดเขาก็เอา
ค่ะ
หนูอย่าลืมว่าการทำผับเนี่ยเราก็ต้องเห็นใจด้วยเพราะว่าเขาขายวัยรุ่นมัน
แต่ด้านคุณสมรักก็ออกมายืนยันนะคะว่า
ด้านสมรักอายุอาจจะ50เลยยังไปเที่ยวผับ
ไม่แต่เขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้มีทำอนาจารกับเด็กเลยนะ
พาเข้าโรงแรมคือจบมันจบแล้วมันจบตั้งแต่พาเข้าโรงแรมแล้วมันจบแล้วถ้าภาษากฎหมายคือโทษมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วที่เขาพูดมาทั้งหมดมัดตัวเขาหมดแล้วเวลาเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยต้องมีสติและต้องไม่พูดใครถามอะไรต้องไม่ตอบปิดมือถือไปเลย
ค่ะ ลูกๆเขาพี่ยังไงบ้างคะเนี่ย
ว่าแล้ว สงสารทั้งลูกทั้งเมียเพราะลูกเนี่ยรับภาระเยอะ
ทุกอย่าง
พ่อก่อเรื่องลูกต้องตามใช้ทุกอย่างน่าสงสารเบสมัน
ค่ะ
น่าเห็นใจนะคนเป็นลูกเขาไม่รู้เรื่องหรอกคือน้องไม่ได้แบล็กเมลจ้า
ยังไงคะ
การถูกล่วงละเมิดเยาวชนคนนี้เขาใช้ตามสิทธิ์ของเขาเลยถ้าไม่โอนเงินมา 4-5 แสน 5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือแบล็กเมลแต่เด็กคนนี้ไม่มีมีแต่สมรักโทรไปหาเด็กแล้วคนที่ไปพูดบอกว่าแบล็กเมลอะระวังนะเขา
จะโดนอีกคดีหนึ่งใช่ไหมคะ
จะฟ้องด้วยหมิ่นประมาทเด็กเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเลย
เหนื่อย สู้ก็เหนื่อยคดีนี้เขาสู้กันมากันเยอะแล้ว
ไปนอนกันอยู่ตรงนั้นหมด
เหนื่อยพักยาวเรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า Pocket Thio นะฮะหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะฮะหลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบ drink and drunk เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเมาเพราะถ้าเกิดเราทานตัว Pocket Thio ก่อนที่เราจะไป drink เนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการแฮงก์นะคุณผู้ชม และก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดจาก Pocket Thio ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับด้วยเช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยนะฮะทานแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะฮะสำหรับ Pocket Thio นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันพอกตับไปตรวจสุขภาพมาแล้วโดนคุณหมอด่าเนี่ยนะฮะต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันมีสูงเราต้องดูแลสุขภาพของเรานะฮะตั้งแต่เนิ่นๆใครสนใจติดต่อนักธุรกิจพูสตาร์ได้เลยครับ
ติดตามรายการเต๋าตอบทางโซเชียลของทีวีพูลทุกช่องทางเลย